I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม คอน สี่สิบสาม ดาวครับ มารอสโรมมิ่งนะครับผมหยิบมาแก่อาญานะครับตาเนี่ย อาญาลุดไปขางเขาครับ โอ้มีบ่กี่ตัวนะแก่มันได้ครับก็เป็นอารัมมาลอสนะครับผม ค่อนข้างแก้ได้ดีเลยนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
เรียกไฟหน่อยละกันครับ มันบ่เก่งต้นเกมนะ นอเรียกว่าก็จะได้ของครับกับอาญา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทางเข้าแบบต้นเกมเยอะครับผม ทั้งฟอร์เรนทั้งเรียวมะทั้งคิดสี่ครับ ตีธรรมดาไปครับเรา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคครับได้เฟิร์สบัตมานะ โอ้ปาดสองบ่เข้าเลย สวย โอ้แบบนี้ใครซวย โอ้มาแก่งไล่จัดครับบ่แทกกลางเลยอะ
ของเราถูกโจมตี
ตายหนึ่ง <laughs> ขาหนึ่งตายหนึ่งแอซิดหนึ่งครับเลขสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น้องไหวนะจะเอาหนักครับตอนเนี้ยมาปั๊มเล่นออฟเล่นละกันครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อาจจะหลบไปสองหรือเปล่าเล่นเหงือกบวมครับผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดเยอะนะครับคลิปนี้ บาดเจ็บครับ
โจมตี Dark Slayer
เชียร์มังกรเขาคล่องแท่นครับเพื่อน
หายไป
อยากเล่นจัง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวฟอร์เรนผมล่ำสุด เรียบร้อยเค้งได้ขึ้นนะเอาเกี่ยวบ่ติดปล่อยแค่หลีวัดกันไปก่อนนะครับผม สองสามนาทีนี่เห็นดูเชิงกันไป แรงเกินพี่ชาย ยกสวยครับพี่ ครับก่อนละกันครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาหรือเปล่า จุดเดียวล่มบ่ โอเคครับ โอ้ผมช็อกไปทางนั้นน่าจะได้คิดว่ามันจะออกทางนี้นะ ขอปาดหน่อยครับพี่ ยกสวยครับ โอ้คิดสี่ยกโหดจริง
แนวป้องกันศัตรูหายไป
แทบจะบ่พลาดเลยครับแต่ต้นเกมน่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ก็ยังต้นอยู่ครับ <laughs> สี่นาทีนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูคลิป ดูคลิปเล่นแค่ดีดีครับผม ถ้าบ่ไหวก็ต้องไปซอย ดอกว่าวไปหนึ่งที่ บนนั่นจะปล่อยแล้วนะโทมน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหนรถเลี้ยวแทน ช็อกลงพื้นแล้วกันครับ กันได้ใช่นะบนสวยจัด
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
เดี๋ยวผมขึ้นไปใหม่ จะขึ้นไปขาเลยไงรอบเนี้ย
พุ่มไม้ด้วย
ขั้นแปดครับผม นี่แหละครับจะมามาแก่นี่อ่ะ ขึ้นไปกระโดน ไหนมาเด้อมันคิวเลยครับ โอ้คิดสี่ใจระเบิดดีจริง โดนแบบเกือบทุกช็อตนะ เนี่ยครับบ่ชัวร์กับบ่จ่ายนะ โอ้โหลาดได้ด้วย เกิดไฟกันแล้ว ขอเลือดหน่อย ตัวมาแถมบนนี้ สอกลงโซนเลยเหรอกันครับ อาจจะล่มครับผม เรียบร้อย โอเคครับ หนึ่งแรกหาตัวเลยนะ กะหรี่เขาได้ไปสามนะสุดยอดครับไฟเนี่ย ยังไงก็คุ้ม น่าจะเกิดกันเบิดเลยนะเพื่อนเรา กิจเลลี่เนี่ย อืม โหดเกินเอาแครี่รุ่นเดียวโรนโด เรียบร้อยชัดดาว
ป้อมเลนมังกรของเรา
ขอป่านหน่อยครับพี่นี่อ่ะ ยี่มาแก่เนี่ยแก่จริงอะ ปาดฟิกฟิกปาด อ้าวบ่ไปโอ้ยไม่เห็นครับไม่เห็นตอนนี้ โอ้แค่นี้คิดสี่แก่เขินให้
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
รีบเล่นเกินไปครับ กวนพอตาย <laughs> นี่ไงผมตายแทน เรียบร้อยล่มสองโอ้โยนจัด ยังมาเศร้าล้นนะช็อตโจ๊กเกอร์อยู่ครับ อยากกันดาเมจด้วยแล้วกัน อาญาบ่ขึ้นเลยรอเหลียวมาขึ้นน้องอ้อยแทนน่ะ โหเกิน สองหนึ่งเอาบ่ลงนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ต้องเจอเจ้าหญิงห่วงยางเนี่ย ของจริง บาดลาดโอ้โหตายเลย บอกแล้วครับของจริง ปาด โอ้โหเรียบร้อยครับโอเคได้ขึ้นอยู่ สวยครับ จบบนไหนนะผมอ่ะเป็นกาดจะเอ็นไงกับของ
โจมตี
ตายเลยผมตายแหลกโดนเหลียวกับปลาเลยนะคุ้มจัด จบบนได้ เราเกิดยาวๆครับผม สวย มั่วนะน้องอ้อยมั่ว เรียบร้อยครับ จี จี แบบนี้ใครชิว <laughs> โอ้โห ถ้าเนี่ยแบบผมมาตายฟรีไงแต่เนี่ยแบบ ตายเนี่ยเพื่อนแบบใจดาเมจได้ครับ ถือว่าสวยไหมครับ เป็นเกมโซโล่แรงที่แบบได้ทีมคนดีอะ ดองไว้แต่อาทิตย์ก่อนครับผมคลิปนี้ตอนนี้ก็สู้แล้วสู้แล้วบ่ค่อยได้ดันนะครับผม ยันทองไฟเตอร์ด้วยนะ เอ็ม วี พี กับโอ้โหอันดับสี่ครับเฮดสี่โคตรโหด อืมอดีตเม็ดสมโหดจริงครับคนนี้โหดจริง จ่ายสกิลบอผ่านเลยครับ เดี๋ยวผมไปโซโล่เอ้ย solo rank ต่อนะครับผมเจอกันครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม